สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็สิมาพบพ้อกับช่องน้องใหม่ ช่องเงาะป่า Channel จ้า มื้อนี้ก็สิมาพบพ้อกับคนเลี้ยงควายคือเก่าจ้า สวัสดีจ้า ชื่อว่าจั่งใดเนาะจ้า
สวัสดีครับ ผมชื่อเบียร์ครับ เป็นคนเลี้ยงควายครับผม อยู่นี่ล่ะ คอกไอ้กระนวนซำสูงเฮานี่ล่ะครับ
เป็นจั่งใดควายเฮามื้อนี้
มื้อนี้ก็มีควายครับ แม่สาว
แม่สาว
สาวสวยครับ มื้อนี้มาขออนุญาตเปิดราคาครับผม
จ้า
ควายแม่นี่ครับ เป็นควายแม่สาว เบิ่งครับ เบิ่งเขาเพิ่นครับ เป็นไงครับ เขาเปิดกว้างครับ หน้าผากโหนกนูนครับ ตาก็มีแต้มของเขาอยู่ครับ หน่อยๆครับ แก้มกะจ้ำครับ นี่จ้ำ จ้ำ จ้ำ จ้ำครับ ครบครับผม เป็นไงครับ เบิ่งขาเพิ่นครับ ขาเพิ่นก็มีถุงเท้าครับผม ขาหลังเพิ่นก็มีกำไลขาครับ เห็นบ่ครับ มีกำไลขาครับ ท้องก็อ่างลางบักใหญ่ครับผม หุ่นดีเลยล่ะครับ คันแม่นผู้สาวก็นางแบบล่ะครับผม ครับ เบิ่งก้นเพิ่นครับบาดนี้ ปุ้ย เป็นจั่งใดครับพี่น้อง เบิ่งก้นครับ
โอ้
เบิ่งหางเพิ่นครับ
หางก็เป็นพุ่มใหญ่เนาะ
แม่น เป็นพุ่มใหญ่งามหลาย ถืกอกถืกใจ เป็นไงครับ นี่
โอ้ เพิ่นมีสายอยู่คอนำบ่จ้า
แม่น เขาเอิ้นอ่องคอครับ อ่องคอเพิ่นก็มีคือกัน
โอ้ หน้าเพิ่นก็งามตั๊วล่ะเนาะ
งาม งามโพด งามเหลือ
เพิ่นสูงเท่าใดจ้านี่
อันเพิ่นสูงอยู่ 127 บวกลบตัว
บ่
อันเพิ่นบ่ทันสูงสุดดอก เพิ่นสิไปต่ออีกหลายอีกไกล เพิ่นยังเป็นสาวอยู่
อายุเพิ่นเท่าใดก่อจ้า
ประมาณปี 6 เดือนครับผม
ปี 6 เดือน
ครับ
โอ้ สำหรับเกษตรกรเป็นตาเลี้ยงเนาะ
แม่น ดีโพดครับผม เกษตรกรเอาไปสานต่อครับ ดีโพด สำหรับมือใหม่กำลังหัดลงหัดเลี้ยงนี่ดีโพดครับผม มาเอาไปเลี้ยงแหน่
อันค่าดองเพิ่นว่าจั่งใดเนาะจ้านี่
โอ้ ค่าดองเพิ่นบ่ครับ ตัวนี้มันฮ้องไว้ 45 ตัวครับ 45,000 ตัวนี้ก็
พลังงานอ่อน
ต่อรองได้บ่จ้า
แม่น ต่อรองได้ เฮาแบ่งปันกันครับ คนเลี้ยงควายนำกันแบ่งปันกัน แบ่งกันไปเลี้ยง ครับ เบิ่งความใหญ่ความอ่างลางของเพิ่น กินหญ้าดีครับผม พอเอาไปเลี้ยงอยู่ครับ
จูงให้เพิ่นเบิ่งแหน่จ้า จูง
ได้ครับผม เบิ่งเลย เห็นไหมครับ ขาแข้งดี
เอกลักษณ์อีหยังได้เบิดเนาะจ้า
แม่น ครบเบิดครับ แต่ค่อยๆชัดเจนขึ้นไปเรื่อยๆแหละครับ เพราะว่าควายมันยังน้อยอยู่ อ้วน ฮู้บ่ครับ ลูบได้บายได้ ฮู้สู่โตควายผมนั่น พี่เบิ่งบักพร้าวเพิ่น โอ้ย หน้าเอิกเพิ่นพวก เป็นได
ถ้าผู้เพิ่นมักเฮ็ดจั่งใดน้อจ้ะ เพิ่น
ผู้เพิ่นมักก็ติดต่อมาล่ะครับ ช้าหมดอดนะจ๊ะ นี่แล้วเพิ่นว่า ช้าหมดอดนะจ๊ะ ของดีมันมีน้อยพี่น้องเอ้ย จนใจผู้สิแบ่ง ฟ้าวมาเด้อ ฟ้าวมากับมาเอาพี่น้องเอ้ย มาจับมาบายเอา คันแม่นสนใจอยากมาเบิ่งตัวจริงเพิ่นก็มาได้ครับ มาได้ อยู่บ้านกระนวน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นครับผม หรือสิโทรมาติดต่อก่อนก็ได้เด้อครับ อยู่เบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเพิ่นสิแนบไว้ให้ดอก
ชื่อหยังน้อจ้ะ
ไหนครับ
ชื่อหยังน้อ
ผมบ่ครับ
จ้ะ
ชื่อเบียร์ครับ
จ้า
ครับ ชื่อเบียร์ครับ คนเด็กเลี้ยงควาย พี่เบียร์เด็กเลี้ยงควาย
จ้า
นี่แหละครับ
มื้อนี้มีจักโตจ้ะ
มื้อนี้มีสองตัว เดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวนี้ไปเก็บก่อน ในส่วนอีกตัวหนึ่งมาให้เบิ่งบาดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย ผู้ใดมักก็สนใจติดต่อมาเด้อจ้า เดี๋ยวเบอร์โทรสิแนบไว้ให้ในคลิปจ้า โอ้ ตัวนี้คือตัวใหญ่แท้
โอ้ย อันนี้ก็ใหญ่ตัวครับ เฮ็ดอ่างลางอยู่คือกัน ใหญ่โพดใหญ่เหลือ
เล็กๆ ไม่บ่
เล็กๆ ไม่ ใหญ่ๆ เอา นี่ครับผม ไหนครับ
โอ้ ตัวนี้แม่
ครับ
ขอเบิ่งหน้าเพิ่นแหน่จ้ะ
เบิ่งหน้าครับ เบิ่งหน้า
เพิ่นมีหยังแน่นอนนี่
โอ้ อันนี้กะวงเขากว้างครับผม หน้าผากโหนกนูนครับผม
โอ้
เบิ่งปากครับ
กินหญ้าดีป่ะจ้ะ
กินหญ้าดีโพด บู๊ เบิ่งใต้คางเพิ่นโลดเลินเบิดพี่น้อง กินหญ้าดีหลาย อ่องคอเพิ่นก็มี
โอ้
ถุงเท้าชัดเจน
ถุงเท้าก็ชัดเจนจ้ะ
กำไลขาหลังก็มี พู้นเบิ่งกำไลขาหลังครับพี่น้อง
กำไลก็มีจ้ะ
แม่น กำไลขาหลัง เบิ่งก้นเบิ่งดากเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ ดากคือบานดีแท้จ้ะ
ว้าย ลองเบิ่งซั่นแหล้ว
เพิ่นสูงเท่าใดเนาะจ้ะ
ตัวนี้บ่ธรรมดาเด้ครับ ตัวนี้ 130 บวกลบ ตัวนี้นั่น
โอ้ 130 บวกลบ
แม่น 130 บวกลบ
ก็บ่ถือว่าต่ำดอกจ้ะเนาะ
ไม่ บ่ธรรมดาเด้ จักหน่อยผัดว่าสม พี่น้องเอ้ย เนี่ยมันเป็นแม่สาวเนาะ
จักปีแล้วจ้ะอายุเพิ่น
ตัวนี้ปีกว่าๆ เกือบจะ 2 ปีแล้วล่ะครับ ตัวนี้นะ
โอ้ ใกล้สิสมแล้วบ่จ้ะ
แม่น เลี้ยงอีกบ่พอคาวดอกนี่ เอามาใส่โลด อยากได้อีหยังน่ะ ลูกเพิ่นน่ะ
โอ้ย
เบิ่งโลด เบิ่งมันอ่างลางบ่ซั่นเจ้าว่า
พี่น้องผู้ใดมักก็ติดต่อมาเด้อจ้ะ
นี่
อยู่บ้านกระนวนซำสูงจ้ะ
แม่น นี่
เพิ่นเป็นคนเลี้ยงควาย เพิ่นเป็นนายฮ้อยใหม่ เพิ่นหัด เพิ่นฝึกหัดอยู่
โอ้ย พี่น้องป้องปายเอ้ย ก็ฮอดแต่มาเฮ็ดมาทำนี่ล่ะ ก็บ่ได้ว่าเก่งว่าหยังดอก ก็อยากมาแบ่งปันพี่น้องกันนี่ล่ะ เอาไปเลี้ยงนำกัน
สำหรับเกษตรกรบ่จ้ะ
สำหรับเกษตรกร คนเลี้ยงควายนำกัน มาเอาไปเลี้ยงเนี่ยนี่ ฮู้หลายเห็นบ่พี่น้องเอ้ย ฮู้
กำไลแขน กำไลขา
แม่น
มีเบิด ถุงทง แม่น ถุงเท้า
เบิ่ง
หางก็เป็นพุ่ม
โอ้ พุ่มบักใหญ่ ครับ
ควายแสดงว่าควายสาวอยู่บ่จ้ะ
สาวแล้วเนาะ
สูงเท่าใดก็
130 บวกลบ
ราคาเพิ่นอยู่เท่าไหร่จ้ะ
ตัวนี้บ่ครับ ตัวนี้เปิดไว้ 60 ครับ
60 บ่จ้ะ
แม่น 60 หรือ 60,000 เรานั่นเอง อย่าเบิ่ง
ต่อรองได้บ่จ้ะนี่
อู้ย สิเหลือ เหลือมาต่อเอาโลดเป็นหยังพี่น้อง ถ้าบ่สะดวกมาต่อก็โทรมาต่อก็ได้
ใจดีบ่จ้ะ คนเลี้ยงนี่
ว้าย บ่แม่นถืกหวยทันแล้ว คันคุยกันได้นั่น ลงโตปุ๊บปั๊บโลด บ่ได้ยากจักเม็ด เดี๋ยวเบิ่งครับ เบิ่งบักพร้าวเพิ่น
โอ้ย ผู้ใดมักก็ถ้าสนใจมัก โทรมาสอบถาม แล้วก็ติดต่อเพิ่นได้เลยจ้ะ ครับ เดี๋ยวเบอร์โทรสิเอาติดไว้ในคลิปจ้ะ
แม่น EP แรกมันก็สิคึกคักๆ จักหน่อย เนี่ย
หัดเลี้ยงใหม่บ่
หัดเลี้ยงใหม่ เพิ่นกำลังหัด
หัดเลี้ยงใหม่ก็สิขายบ่เป็นดอก เอา หนูว่า
ก็สิมานี่แหล้ว ก็เพิ่นมาต่อก็สิให้เพิ่นโลดแล้วนี่ <laughs> เออ
เพื่อเพิ่นมักนำบ่
เพื่อเพิ่นมักนำ
แบ่งๆ กันไปบ่จ้ะ
แม่น แบ่งๆ กันไป
โอ้ย ถึงยาว ถึงใหญ่ ถึงอ่าง
แม่นครับ
เสี่ยวหาใส่อีก
แม่น
ค่าดองเท่าใดก็จ้า ค่าดอง
60 ครับ
ต่อรองได้บ่น้อ
อุ้ย บ่เหลือ มาโลด มาต่อเอาพี่น้อง
คนเฮาก็มักของถืกเด้อจ้ะ
แม่น
เพิ่นต่อได้อยู่แม่นบ่จ้ะ
ได้ครับผม
ส่งฟรีบ่จ้ะ ส่งฟรีบ่
ส่งฟรีทั่วราชอาณาจักรไทย
โอเคจ้า
ครับผม
ผู้ใดมักก็ติดต่อเพิ่นมาเด้อจ้า ควายเพิ่นมีสองตัวจ้ามื้อนี้
ครับผม
ควายงาม กะบ่ถึงกับงามดอก เป็นควายบ้านเฮาบ่
ควายบ้านเฮา
เล้าเก่าบ่
เออ ไปขอเพิ่นมา
เล้าเก่าเล้าแก่บ่
เล้าแก่ ตามปราชญ์โบราณเพิ่นว่านั่นล่ะ แบบใดเป็นตาเลี้ยงดีเลี้ยงบ่ดีก็สิหามา ไปขอซื้อกับอันผู้เฒ่าผู้แก่ไทบ้านเฮานี่ล่ะ ลูกหลานขอเลี้ยงแหน่ เพิ่นก็ให้มาแบ่งมา มีโอกาสก็มาแบ่งพี่แบ่งน้องต่อไป ต่อๆ กันไป ควายมันจั่งบ่เบิด ให้มันออกแม่แพร่ลูกไปเรื่อยๆ
เออ แม่นอยู่จ้ะ
แม่น สังคมคนเลี้ยงควายเฮามันก็สิเจริญเติบโตไปเรื่อยๆ พัฒนานำกัน เฮ็ดนำกันครับ ก็ขออนุญาตฝากช่องเด้อ
ช่องอิหยังก็จ้า
ช่องเงาะป่า Channel ช่องน้องใหม่ไฟแรง
ฝากให้หนูแหน่จ้า ฝากให้หนูแหน่
ฝากแหน่ รบกวนกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้เพิ่นนำแหน่
เป็นกำลังใจให้เพิ่นบ่จ้า
เป็นกำลังใจเพิ่นนำแหน่ ครับผม ก็ขออนุญาตปิดคลิปส่ำนี้เนาะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ